การรวมกลุ่มกันเล่นเกม มันก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ช่วยทำให้ประสบการณ์ในการเล่นเกมนั้น มีความสนุกมากขึ้น แถมมันก็ยังช่วยให้ความสัมพันธ์ของเราและเพื่อน มีความสนิทสนมกันมากขึ้นกว่าเดิม แน่นอนว่ากิจกรรมเหล่านี้ มันก็เป็นสิ่งที่เหล่ายูทูบเบอร์มักจะทำกันอยู่เป็นประจำ เพราะมันช่วยให้เหล่าคนดูนั้น ได้รู้จักและติดตามเหล่าสมาชิกที่เล่นเกมด้วยกันทว่าในบางครั้งการรวมกลุ่มกันเล่น ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาจนใหญ่ถึงขั้นทีมแตกเลยก็มี ดังนั้นในวันนี้เราจะมาเปิดเรื่องราวของ VanossGaming Crew กันว่าอะไรกันที่ทำให้สมาชิกบางคนนั้น ถึงกับต้องถอนตัวออกจากกลุ่ม รวมไปถึงการหายตัวไปของสมาชิกในทีมอีกด้วย แถมบางคนยอดซับยังหายไปกว่า 1 ล้านซับอีกต่างหาก และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งเนื้อหาดีๆ ประวัติผู้เล่นโดนแบบนี้ จะมีมาให้ทุกคนได้ชมกันเรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าใครที่ติดตามวงการ Youtuber สายเกมของต่างประเทศในช่วง 6-7 ปีก่อน ก็จะรู้กันว่านอกจาก PewDiePie แล้ว มันก็ยังมี Youtuber อีกหลายคนที่สร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมได้น่าสนใจเป็นอย่างมาก และหนึ่งในนั้นก็คือ VanossGaming Youtuber สายเกมชาวแคนาดา ที่ตัวของเขามักจะออกมาสร้างคอนเทนต์กับเหล่าเพื่อนๆอยู่เป็นประจำ โดยเพื่อนของเขาก็จะถูกเรียกว่า VanossGaming Crew ซึ่งกว่าจะมาถึงจุดที่เป็น VanossGaming Crew ได้นั้น เราก็ต้องย้อนกลับไปถึงจุดเริ่มต้น โดยในตอนแรกพวกเขาก็เป็นเพียงแค่เด็กหนุ่มธรรมดาที่ใช้ชีวิตตามวิถีที่ตัวเองชื่นชอบ แต่แล้ววันหนึ่ง อีวานฟง ได้มารู้จักกับวิดีโอเกม Call of Duty 4 Modern Warfare มันก็ทำให้เขารู้สึกสนุกกับการเล่นเกมนี้เป็นอย่างมาก อีกทั้งมันก็ยังเป็นเกมยอดฮิตในช่วงเวลานั้น มันฮิตขนาดที่ว่าบน YouTube มันก็มักจะมีคนอัปโหลดวิดีโอเกี่ยวกับการเล่นเกมนี้อยู่เป็นจำนวนมาก แถมมันก็ยังได้รับความสนใจจนยอดวิว แต่ละคลิปนั้นก็สูงเอาเรื่องในช่วงเวลานั้น และอีวานเองก็ชื่นชอบที่จะดูวิดีโอเหล่านี้ จนเกิดไอเดียขึ้นมาที่จะสร้าง channel เป็นของตัวเอง แต่ก็ยังไม่มีเวลาในเวลาตอนนั้น และในช่วงปี 2011 ตัวของอีวานก็ได้สร้าง channel ของตัวเองขึ้นมาในชื่อว่า VanossGaming และมันก็เป็น channel ที่มักจะอัปโหลดวิดีโอเกี่ยวกับ Funny Moment ในการเล่นเกม Call of Duty Black Ops ในช่วงเวลานั้น และมันก็ได้รับความนิยมอย่างมาก โดยตัวของ Vanoss เริ่มต้น channel ของตัวเอง และทำคลิปโดยไร้ซึ่งความประมาทใดๆ มันก็ได้ผู้ชมในตอนนั้น ชื่นชอบในโมเมนต์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในวิดีโอของ VanossGaming เมื่อผ่านไป 2 เดือน Channel VanossGaming ก็ได้มีคนติดตามมากกว่า 1,000 คน และในตอนนั้นการเล่นเกม Call of Duty มันก็ทำให้วานอสได้ไปเจอเหล่ายูทูบเบอร์ที่กำลังสร้างตัว และมันก็ได้พวกเขาตัดสินใจรวมตัวกันเล่นเกม ซึ่งคนแรกที่เขาเจอเลยนั้น ก็คือมูสนัคเคิลและก็ได้มีการพูดคุยกันผ่านเกมออนไลน์ จนเวลาผ่านไปนั้น พวกเขาก็กลายเป็นเพื่อนกันจริงๆ และหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เพื่อนเพิ่มขึ้นมาอีก 2 คนได้แก่ Big Jungly Panda และ I am Cat โดยมันมาจากการที่ Cat ไปโพสต์ลิงก์วิดีโอของตัวเองใต้คลิปของ VanossGaming และนั่นก็เลยพวกเขาได้เล่นเกมด้วยกันนับตั้งแต่ช่วงเวลานั้น จากนั้นพวกเขาก็ได้มาเจอกับ Racing Cat และก็ Screwologist และก็เกิดการรวมกลุ่มกันเล่นเกม หรือจะเรียกได้ว่าเป็นรุ่น OG ของ VanossGaming Crew ก็ว่าได้ หลังจากนั้น VanossGaming และเหล่าผองเพื่อนก็ได้ช่วยกันสร้างคอนเทนต์ funny moment ออกมามากมาย และบวกกับคุณภาพของวิดีโอนั้น มันก็เลยทำให้คลิปกลายเป็นที่สนใจ และสร้างเสียงหัวเราะให้กับใครหลายคน จนทำให้เหล่า user กด sub ช่องของ Vanoss และก็เพื่อนของเขาจนเติบโตมาเรื่อยๆ และเมื่อเวลาผ่านไป channel ของ Vanoss ก็เติบโตขึ้น มันก็ทำให้เขานั้นอยากจะขยายฐานคนดูด้วยการสร้างคอนเทนต์ใหม่ๆบ้าง และมันก็เลยทำให้เขาได้ไปป่วนการเล่นเกม Call of Duty ของยูทูบเบอร์ที่มีนามว่า Terroriser โดยการใช้เสียง auto-tune และมันก็สร้างเสียงฮาให้กับคนดูเป็นอย่างมาก ยิ่งไปกว่านั้น Vanoss เองก็ยังช่วยโปรโมทคลิปของ Terroriser จนกลายเป็นเพื่อนกันในที่สุด ไม่นานหลังที่เจอกับ Terroriser นั้น ทาง Vanoss ก็ได้พบข้อความเชิญชวน ให้มาทำคอนเทนต์ด้วยกันจากยูทูบเบอร์นามว่า H2O Delirious หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้มาเล่นเกมด้วยกัน และก็ทำให้มาเจอเพื่อนของเพื่อน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Basically I Do Work ที่เป็นเพื่อนของ Delirious จนกลายเป็นกลุ่มเพื่อนกันในที่สุด เมื่อกลายเป็นกลุ่มเล่นเกมกันแล้ว พวกเขาก็ได้ช่วยกันสร้างคอนเทนต์ต่างๆ ให้กันและกันเป็นจำนวนมาก และมันก็ให้ช่องพวกเขาเติบโตอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นกลุ่มคนที่เล่นเกมบน YouTube ต่างก็รู้จักกันเป็นอย่างดี และในช่วงเวลานั้นก็มียูทูบเบอร์หลายคนเข้ามาร่วมกับเล่นกับ Vanoss และก็กลายเพื่อนกัน ไม่ว่าจะเป็น Mini Ladd Lui Calibre และก็น็อกกล้า ที่พวกเขาเจอเพื่อนกันไปอีกนาน และสร้างคอนเทนต์ด้วยกันมาจำนวนมาก ด้วยการเล่นเกมด้วยกันนั้น มันก็ทำให้channel ของ Vanoss และผองเพื่อน เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว แถมยอดวิวของเขาเองนั้นก็ไม่ใช่น้อยๆเพราะว่าแตะหลัก 1 ล้านวิวแทบจะทุกคลิปที่มีการปล่อยออกมา จนถูกขนานนามว่าเป็นยูทูบเบอร์สายเกมที่เติบโตเร็วที่สุดในช่วงเวลานั้น โดยมันก็เป็นผลมาจากการร่วมมือกันวางแผน และสร้างคอนเทนต์ตลกๆ รวมกันกับเหล่าผองเพื่อน จนมันประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก และนอกจากนั้นพวกเขาก็ยังเจอกับเหล่ายูทูบเบอร์ที่เข้าร่วมกันสร้างคอนเทนต์ด้วยกันอีกหลายคน แต่แน่นอนว่าเมื่อเวลาผ่านไปเพื่อนๆของ Vanoss บางคนก็เลยจะเดินเส้นทางอื่นที่ไม่ใช่การสร้างคอนเทนต์เกม นั่นก็เป็นการจากลากันด้วยดี แต่ทว่ามันก็มีบางเรื่องที่มันทำให้ยูทูบเบอร์บางคนต้องออกจากกลุ่มไปด้วยความขุ่นเคืองใจกัน เพราะด้วยกลุ่มเล่นเกมของ Vanoss นั้นเป็นกลุ่มใหญ่ หลายคนก็หลายความคิด มันก็เลยไม่อาจจะเกิดความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันบ้างในบางครั้ง อีกทั้ง channel เพื่อนของ Vanoss บางคนก็ไม่ได้เติบโตมากพอที่จะเทียบกับคนในกลุ่ม จนทำให้เขาแยกย้ายกันไป แต่ก็มีหนึ่งคนที่มีเรื่องฉาวเกิดขึ้น และเขาคนนั้นก็คือ Mini Ladd ที่ได้เติบโตเคียงคู่กับกลุ่มมาทุกคนในกลุ่ม จนยอด sub มากถึง 5,700,000 คนเลยทีเดียว โดยในปี 2018 นั้นเหล่าแฟนๆของ VanossGaming Crew ก็ได้มีการจับสังเกตอะไรบางอย่างได้ เพราะว่าในช่องของ Mini Ladd มันไม่ได้มีการอัปโหลดวิดีโอเกี่ยวกับการทำคอนเทนต์ร่วมกับ VanossGaming Crew มาหลายคลิปแล้ว จนทำให้หลายๆคนสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ซึ่งช่วงหนึ่งที่ Mini Ladd ออกมา live stream นั้น มันก็ได้มีคนไป donate ถามว่าทำไมถึงไม่เล่นเกมกับเหล่า VanossGaming Crew แล้ว และทาง Mini Ladd ก็ได้ตอบแค่ว่า ตัวของเขานั้นไม่ได้เล่น Garry's Mod แล้วนั่นเอง แต่ทว่าน้ำเสียงของเขากลับดูเกรี้ยวกราด และเหมือนจะไม่พอใจเมื่อพูดถึงเหล่า VanossGaming Crew จากนั้นก็ยังมีการพูดถากถางเหล่า Vanoss และผองเพื่อนอยู่เรื่อยๆ เกี่ยวกับการที่พวกเขายังเล่น Garry's Mod อยู่ และมันก็ทำให้แฟนๆบางคนนั้น เริ่มถามกับทาง Mini Ladd ว่า ตัวของเขานั้นถูกเตะออกจากกลุ่มใช่หรือไม่ โดย Mini Ladd เองก็ได้ออกมาตอบตรงนั้นว่าไม่ได้โดนเตะออกจากกลุ่มแต่อย่างใดและเขาเลือกที่จะออกจากกลุ่มนั้นมาเอง โดยที่เขาออกมาแล้วก็รู้สึกสบายใจที่ทำอะไรก็ได้ตามใจที่ตัวเองต้องการ แต่ก็ยังมีการพูดจาไม่ดีใส่กลุ่มของวานอสอยู่เรื่อยๆ โดยหลังจากนั้นในระหว่างการ live stream ของหนึ่งใน VanossGaming Crew อย่าง Terroriser นั้น ผู้ชมก็ได้ถามว่าทำไมถึงไม่ได้เล่นเกมกับ Mini Ladd แล้ว ซึ่งทาง Terroriser ก็ได้ตอบว่าที่ไม่ได้เล่นด้วยแล้ว ก็เพราะว่า Mini Ladd นั้นได้ออกจากกลุ่มไปแล้ว แถมในตอนที่อยู่ในกลุ่มนั้น Mini Ladd เองก็ชอบพูดจาไม่ดีใส่เพื่อนในกลุ่ม ซึ่งเพื่อนๆนั้นก็ไม่ได้ติดใจอะไรกันและ move on จากคำพูดของ Mini Ladd ได้ แต่พอ Mini Ladd โดนทำบ้าง เขานั้นกลับยอมรับไม่ได้ และเก็บความคิดขุ่นเคืองใจเอาไว้ จนมันทำให้หลายๆคนไม่พอใจกับการกระทำของเขา เมื่อเวลาผ่านไป Mini Ladd ก็ได้ออกมาแก้ต่างว่า ตัวของเขานั้นจะกลับไปเล่นเกมกับเหล่า VanossGaming Crew แล้ว และตัวของเขานั้นก็รู้สึกคิดถึงเหล่าเพื่อนเก่าเป็นอย่างมาก และก็ดีใจที่ได้กลับมาสร้างคอนเทนต์ด้วยกันอีกครั้ง แต่คำพูดของ Mini Ladd กลับถูกทำลายลงด้วย Terroriser ที่ออกมาบอกกลางไลฟ์ของตัวเองว่า เรื่องทั้งหมดที่ Mini Ladd กล่าวมานั้น มันก็ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด การกลับมาคืนดีกันนั้นไม่ได้เกิดขึ้น และการออกมาพูดดีอย่างนั้น ก็เพียงแค่ต้องการจะเอากระแสแย่และความกดดันออกจากหลัง ด้วยความว่าโกหกนั่นเอง ซึ่งมาถึงตอนนี้มันก็มีหลายๆคนที่เป็นผู้ชมเริ่มจับไตของ Mini Ladd ได้ว่า เขานั้นโกหกเพื่อที่จะรักษาชื่อเสียงของตัวเองเอาไว้ และก็โกหกในหลาย ๆ เรื่อง แถมก็ยังไม่เคลียร์กันเรื่องบางเรื่องที่ยังขุ่นมัวกันอยู่ จนทำให้ความน่าเชื่อถือตัวเขาลดลงเป็นอย่างมาก และยอดซับเองก็ลดลงตามความน่าเชื่อถือไปด้วย เมื่อเวลาผ่านไปทางของ Mini Ladd เองนั้นก็ได้หายไปจากช่องเป็นเวลาหลายเดือนด้วยกัน ก่อนที่จะกลับมาพูดถึงเหตุผลที่เขาหายไปชั่วคราว ซึ่งมันก็มาจากการที่เขาและแฟนสาวนั้นได้เลิกลากันไป ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ ว่าอะไรแบบนี้มันอาจจะต้องใช้เวลาในการทำใจ แต่หนึ่งสิ่งที่เขาได้พูดขึ้นมาด้วยนั้น ก็คือการที่เขาบอกว่าตัวเองต้องเจอกับอาการป่วยในด้านของจิตใจ หรือจะเรียกได้ว่าอาการโรคซึมเศร้าก็ว่าได้ จากนั้นผ่านมาเรื่อยๆ ช่องของ Mini Ladd ก็ไม่ได้เติบโตขึ้นกว่าเดิม แถมยอดซับก็เริ่มที่จะหล่นลงเรื่อยๆ แต่แล้วกระแสดราม่าก็ได้ก่อตัวขึ้น เมื่อมียูทูบเบอร์หญิงนามว่าเฮเล่2364 ได้ออกมาทวิตข้อความและพูดถึง Mini Ladd ในทำนองที่ว่า ตัวของมินินั้นมักจะใช้ข้ออ้างเกี่ยวกับอาการป่วยซึมเศร้าของตัวเอง เพื่อให้เขานั้นทำอะไรก็ได้ อีกทั้งตัวของฮาเล่เองนั้นก็ยังโดน Mini Ladd คุกคามในตอนที่เธออายุ 16 ปีเองด้วยซ้ำ จากนั้นมันก็ได้มีผู้หญิงอีกหลายคนที่ออกมาแชร์พฤติกรรมของ Mini Ladd ว่าเขานั้นชอบคุกคามทางเพศ ซึ่งจุดนี้ก็ทำให้หลายๆคนเริ่มได้เห็นธาตุแท้ของ Mini Ladd แล้วว่าเขาเป็นอย่างไร และหลังจากนั้นเขาก็ได้ออกมาทำคลิปพูดถึงอาการป่วยของตัวเอง โดยไม่ได้ชี้แจงให้เห็นความกระจ่างเกี่ยวกับข้อครหาที่กำลังลุกเป็นไฟ แน่นอนว่าผู้ชมต้องการความชัดเจนเกี่ยวกับดราม่าที่กำลังเกิดขึ้น จนกระแสเริ่มที่จะหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆ และในที่สุด Mini Ladd ก็ต้องออกพูดถึงเรื่องราวดังกล่าว โดยเขาได้กล่าวว่าตัวเขานั้นไม่เคยคุกคามผู้หญิงเหล่านั้นในชีวิตจริงเลย และเขาก็ยังอยู่ในช่วงรักษาบำบัดโรคดังกล่าวอยู่ด้วย ซึ่งแน่นอนว่าการออกมาพูดแบบนี้ มันก็ไม่ทำให้เกิดความชัดเจนแต่อย่างใด อีกทางผู้ชมนั้นก็เริ่มไม่พอใจกับ Mini Ladd ที่ไม่ยอมทำอะไรให้มันชัดเจนสักที และนั่นก็เลยทำให้ศรัทธาในความน่าเชื่อถือของ Mini Ladd สิ้นสุดลง ยอด sub ของเขาก็ร่วงหล่นราวกับห่าฝนจาก 100,000 sub ที่หายไป กลายเป็น 500,000 และสิ้นสุดกันที่ 1 ล้าน sub ที่หายไปนั่นเอง คิดดูนะครับว่าการที่ช่องหนึ่งยอด sub หายไปได้ 1 ล้าน sub มันไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดกันได้ง่ายๆเลยทีเดียว แต่ว่า Mini Ladd สามารถทำมันได้ นั่นแปลว่าผู้คนหมดศรัทธาในเขาไปจำนวนมากเลยล่ะครับ อย่างไรก็ดีจบเรื่องของ Mini Ladd ไปแล้ว ซึ่งปัจจุบันนั้นเขาก็ยังไม่สามารถกลับมายังจุดที่ตัวเอง เคยอยู่ได้จนถึงปัจจุบันเลยทีเดียว อย่างไรก็ดี นอกจากเรื่องของ Mini Ladd แล้ว เราก็ยังมีเรื่องที่ไม่ชัดเจน นั่นก็คือการหายตัวไปของ Lui Calibre โดยเขานั้นเป็นหนึ่งใน VanossGaming Crew ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นกว่าใครๆ ตรงที่เขานั้นสามารถทำเสียงเด็กได้ และมันก็ทำให้หลายๆคนชื่นชอบเป็นอย่างมาก แต่แล้วในปี 2016 ในขณะที่เขากำลังทำการไลฟ์เล่นเกมโปเกมอนโกในกลางดึกอยู่ เขาก็ได้เดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อจับโปเกมอน แต่แล้วในช่วงท้ายคลิปนั้น ตัวของหลุยก็ได้กล่าวในทำนองที่ว่า มีคนกำลังขับรถอยู่ใกล้ๆเขาเข้ามาอย่างช้าๆ และหลังจากนั้นก็ปิด live stream ไปในทันที ซึ่งมันก็สร้างความกังวลให้กับหลายคนเป็นอย่างมาก เพราะว่าหลังจากคลิปดังกล่าวนั้น เขาก็หายตัวไปเลยนานกว่า 2 ปีด้วยกัน แต่ใครที่ติดตามเขาใน Twitter นั้นก็จะทราบกันดีว่าเขายังมีชีวิตอยู่ดี ถึงกระนั้นในช่อง YouTube ของเขาก็ไม่ได้มีการสร้างคอนเทนต์ใดเลย หลังจากคลิปไลฟ์ดังกล่าว แต่แล้วในช่วงปี 2019 ผ่านไป 3 ปี หลังจากที่หลุยได้ไลฟ์ครั้งสุดท้าย ในที่สุดเขาก็กลับมาลงคลิปอีกครั้ง โดยคลิปดังกล่าวนั้นเป็นการออกมาทักทายแฟนๆหลังจากที่ห่างหายไป 3 ปี อย่างไรก็ดีในปี 2021 เขาก็ได้ออกมาลงคลิปอีกครั้ง โดยในคลิปนี้จะเป็นการพูดอย่างซีเรียส เกี่ยวกับว่าทำไมเขาถึงไม่ทำคลิป YouTube ต่อ ซึ่งเหตุผลหลักๆของเขานั้นก็มาจากการที่เขาสามารถทำเงินเป็นล้านดอลลาร์จากแหล่งอื่นที่ไม่ใช่ YouTube เพราะว่ามันอาจจะเกิดปัญหาใน YouTube ในอนาคต แล้วมันทำให้ YouTube ล่ม แล้วเขาจะขาดรายได้ จากนั้นมันก็ได้มีการทวิตหลุดออกมาว่าหลุยนั้นทำคลิป YouTube เพราะว่าเงิน แต่ในช่วงหลังมานี้เงินมันไม่มากพอที่จะจูงใจให้เขาทำคลิปต่อ นั่นจึงทำให้เขาเลือกที่จะไปเดินเส้นทางอื่น อย่างเช่นการลงทุนในหุ้น และก็บิตคอยน์แทน และในช่วงที่เขาอยากจะกลับมาทำ YouTube อีกครั้ง มันก็มักจะมีโอกาสทางธุรกิจเปิดให้เขาเสมอ และนั่นก็เลยทำให้ตัวของหลุยเลือกที่จะไปในเส้นทางอื่นดีกว่า แต่อย่างไรก็ดี มันก็มีบางคนกล่าวว่า การที่หลุยเลือกที่จะไม่ทำ YouTube นั้น เป็นเพราะเรื่องฉาวที่เกิดขึ้น จากการโดนแฉโดยแฟนเก่าของเขา โดยแฟนเก่าของหลุยนั้นได้ออกมาทวิตข้อความในทำนองที่ว่า การคบกับหลุยนั้นมันเป็นเหมือนกับความสัมพันธ์ที่ toxic เพราะว่าในตอนแรกนั้นหลุยเข้ามาจีบเธอในตอนที่เธอยังอายุ 18 และก็มักจะบอกว่าเขานั้นมีชื่อเสียงและโด่งดังมากแค่ไหน รวมไปถึงมักจะอวดรายได้จาก YouTube ที่ทำได้อีกด้วย นอกจากนี้ตัวของหลุยก็ยังมีลูกติด และเธอก็ต้องตื่นแต่เช้ามาเพื่อดูแลลูกของหลุย ในขณะที่หลุยนั้นเอาแต่กินนอน แล้วก็เล่นเกมกับเพื่อน อย่างไรก็ดี นอกจากทวิตของแฟนเก่าแล้ว มันก็ยังมีคนมาเปิดโปงเรื่องราวของเด็กสาวคนหนึ่งที่ถูกหลุยคุกคามทางเพศ ด้วยการส่งรูปที่ไม่เหมาะสมให้กับเธอ และมันก็ทำให้เธอนั้นอึดอัดใจเป็นอย่างมาก จนต้องอาศัยคนอื่นที่มีชื่อเสียงในการบอกต่อเรื่องราวนี้ ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อเรื่องมันเริ่มแดงออกมาแล้ว มันก็มีทวิตออกมาแฉพฤติกรรมของหลุยเกี่ยวกับความ toxic ของเขาเป็นจำนวนมาก รวมไปถึงภาพแชทการสนทนาอีกด้วย แต่แน่นอนว่าเรื่องราวบนอินเทอร์เน็ตนั้น ใครๆก็สามารถสร้างเรื่องขึ้นมาได้ มันก็เลยทำให้แฟนๆของหลุยยังไม่สามารถ confirm ได้อย่างชัดเจนว่า สรุปแล้วที่หลุยหายไป มันเป็นเพราะเขาอยากจะไปในเส้นทางธุรกิจ หรือไม่เพราะเขาโดนแฉเรื่องพฤติกรรมกันแน่ อย่างไรก็ดี เรากลับมาที่เหตุผลแรกกันก่อน ที่เขานั้นเลือกไปทำเส้นทางธุรกิจ มันก็มีความเป็นไปได้ เพราะว่าในช่วงหลังๆมาของปี 2016 นั้นหลุยได้ออกมากล่าวว่า channel ของเขาถูกปิดการสร้างรายได้ และมันก็ทำให้ตัวของเขาขาดรายได้ในแต่ละเดือน และอยากจะไปหาอะไรอย่างอื่นที่มาทำเงินได้ และเรื่องความสัมพันธ์กับแฟนเก่า มันก็เกิดขึ้นในปี 2018 หรือ 2 ปีหลังจากคลิปไลฟ์สุดท้ายของหลุย ซึ่งมันก็ไม่ค่อยจะ make sense เท่าไหร่ ถ้าหากหลุยจะเลิกทำ YouTube เพราะเรื่องการโดนแฉ และตัวของหลุยเองก็อายุย่างเข้าเลข 4 แล้ว อีกทั้งยังมีลูกด้วย มันก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่เขาอาจจะเลิกทำ YouTube และหันมาดูแลครอบครัว พร้อมกับทำเงินด้านการลงทุนอย่างจริงจัง แต่ถึงกระนั้นความชัดเจนมันก็ไม่ถูกทำให้กระจ่าง จนแฟนๆบางส่วนก็เริ่มที่จะเปรียบเทียบ เรื่องราวที่เกิดขึ้นของ Mini Ladd และหลุยว่ามันมีความคล้ายกันตรงที่เจ้าตัวไม่ยอมมาชี้แจงให้ทุกคนเข้าใจอย่างแท้จริง แต่สำหรับหลุยแล้วเขาแตกต่างกับ Mini Ladd ตรงที่เขาไม่สนใจเรื่องของชื่อเสียงและภาพลักษณ์ อย่างไรก็ดีในช่วงหนึ่งแฟนเก่าของหลุยก็ได้ออกมาทวิตข้อความในทำนองที่ว่า เธอให้ข้อมูลบางอย่างผิดไป แต่ถึงกระนั้นเนื้อหาส่วนใหญ่ในทวิตมันก็มักจะเป็นการพูดเข้าข้างตัวเองเป็นเสียส่วนใหญ่ และหลายๆคนก็เริ่มที่จะจับไตได้ ไม่ว่าจะเป็นที่เธอบอกว่า ชายวัยย่างเข้า 30 ไม่ควรจะคบหากับเด็กอายุ 18 ซึ่งมันก็ทำให้หลายๆคนสงสัยว่าถ้าไม่สมควรคบแล้วเธอจะไปคบกับหลุยที่อายุย่างเข้า 30 ทำไม หรือไม่ก็เรื่องของการนัดไปเจอกันที่เธอนั้นบ่นว่าเธอต้องใช้เงินหลายหมื่นเพื่อจองตั๋วแล้วบินไปหาฝ่ายชาย มันก็เลยมีหลายคนสงสัยกันต่อว่าถ้ามันต้องใช้เงินเยอะขนาดนั้นทำไมไม่ให้ฝ่ายชายมาหา หรือไม่ก็นัดกันครึ่งทางก็ได้ แน่นอนว่าในท้ายที่สุดแฟนเก่านั้นก็ยังเคลมอีกว่า เธอนั้นเป็นเหยื่อความสัมพันธ์ toxic ในครั้งนี้ ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อออกมาอย่างนี้แล้ว มันก็เลยไม่น้ำหนักของการหายตัวไปของหลุยมีความเป็นไปได้ เนื่องจากการถูกปิดสร้างรายได้บน YouTube นั่นเอง แต่นั่นก็เป็นแค่ข้อเท็จจริงไม่ใช่ความจริงที่เกิดขึ้น เพราะว่าความจริงนั้นยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาแต่อย่างใด และนั่นก็เลยทำให้เรื่องนี้ยังเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ นอกจากเรื่องของหลุยและ Mini Ladd แล้ว มันก็ยังมีเรื่องของโอมแร็กเกอร์ที่ทำตัว toxic ต่างๆ นานา ระหว่างที่อยู่ VanossGaming Crew ไม่ว่าจะเป็นการสร้างหลักฐานปลอม เกี่ยวกับการรับภาพนูดจากแฟนๆ ของ H2O Delirious รวมไปถึงการพูดจาด่าสมาชิกคนอื่นแบบลับๆ ซึ่งนั่นก็เลยทำให้โอมแร็กเกอร์เป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องออกจากกลุ่มไป เพราะเรื่องไม่เหมาะสมนั่นเอง และนี่ก็เลยกลายเป็นเรื่องราวฉาว ที่แสดงให้เห็นว่าแม้จะอยู่ทำคอนเทนต์ด้วยกันมานานแค่ไหน แต่เมื่อมาถึงจุดหนึ่ง เราก็ต้องแยกตัวกันไปในเส้นทางของตัวเอง เพียงแค่บางคนนั้นก็ต้องแยกย้ายออกไป เพราะเรื่องที่ไม่เหมาะสม และเพื่อนๆก็ไม่ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น แน่นอนว่า VanossGaming Crew น่าจะยังเป็นความทรงจำดีๆของใครหลายคน และในปัจจุบันเองนั้น channel ดังกล่าวก็ยังเล่นเกมกับเพื่อนของเขาอยู่เรื่อยๆ และมันก็สร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ แต่อย่างไรก็ตาม เรื่องราวนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ที่ดีไม่น้อย ให้กับใครที่มีเพื่อนๆเล่นเกมด้วยกัน ก็รักษากันไว้ให้ดีๆนะครับ เหมือนเดิม หากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ